สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดยังไงผมฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้พอดีอัดคลิปทองคำไปเหมือนเสียงไมค์มันจีจีนิดหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะเป็นอีกหรือเปล่ายังไงขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ กลับมาดูที่ภาพรวมกันนะครับ เมื่อวานนี้ราคามีการปรับตัวอ่าขึ้นมาได้ตอนก่อนจบวันนะ ก็ระยะสั้นมีการ rebound ขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะ ย้ำว่าเป็นเป็นแรง rebound แรงแรง volume ในฝั่งแรงซื้อที่ rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะอ่าไม่ได้ดูมีนัยยะมาก เพราะว่า rebound ขึ้นมาแล้วก็ยังปิดเป็นลักษณะของเป็นแท่งพักตัวอยู่นะครับ พอเป็นแท่งพักตัวเนี่ยเราย้อนไปดูอ่า volume ที่เข้ามาวันก่อนหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าวันก่อนหน้ายังเป็นลักษณะของการเทขายลงมา ซึ่งยังติดอยู่ในฝั่งของ bearish momentum อยู่ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้อยู่ แต่การ rebound ขึ้นมาเมื่อวานอย่างน้อยก็ถือว่าถือว่าเคลียร์ภาพที่มันจะปิดเต็มแท่งไปนะครับ ก็ถือว่ายังพอมีลุ้นในเรื่องของการปรับฐานตรงบริเวณโซนแนวรับเฉลี่ยแถวๆประมาณ สาม สามหมื่นสี่ถึงสามหมื่นสองพัน ตรงนี้ได้อยู่เนาะ เพราะว่าถือว่าลงมาแตะโซนแล้วยังมีแรงแรงซื้อดันกลับขึ้นไปบ้างนะครับ แต่ยังไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่นะ เพราะว่าปิดเป็นแท่งพักตัวไม่ได้ปิดขึ้นไปแบบเป็นเต็มเต็มแท่งอย่างนั้นนะ ถ้าปิดเต็มแท่งได้ผมมองว่าโอเคในอ่าในแรงซื้อที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีนัยยะ แต่พอเป็นแท่งพักตัวแบบนี้ก็เลยมองว่าเป็น volume แบบบางๆเท่านั้นนะครับ ก็ต้องยังระวังเรื่องการปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะครับ แล้วก็แล้วก็อ่าอย่างน้อยก็ถือว่ายังยังได้ลุ้นเรื่องของการ rebound ตรงบริเวณฐานแนวรับที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึงประมาณ สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ได้อยู่นะครับ แล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ที่โพสต์ในเพจเป็น short update ไปนะครับ ก็คือในระยะสั้นเนี่ยในถ้าไปดูใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะที่ rebound มาเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะมีสัญญาณตัว bullish divergence ให้เห็นบ้างนะครับ ใน time frame ระยะสั้นนะ ก็อ่าอย่างที่บอกพิมพ์อย่างที่พิมพ์ไว้ในโพสต์นั้นเลยนะครับว่าสัญญาณ bullish ที่ divergence ที่เกิดขึ้นนะ เบื้องต้นก็บ่งบอกถึงความแผ่วนะครับของ volume ในฝั่งแรงขายที่เทกดลงมาถึงตรงบริเวณแนวรับพอดี ก็เลยเริ่มมีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปนะ เบื้องต้นบอกว่า volume ในฝั่งแรงขายอาจจะเริ่มแผ่วนะครับทำให้ราคามีโอกาสที่จะ sideway ออกข้าง หรือมีการ rebound กลับขึ้นไปได้นะครับ โดยที่ถ้าจะ confirm divergence เนี่ยผมพิมพ์ไว้แล้วนะในโพสต์นะครับว่าจะต้องมีนะครับการเบรกตัวแนวต้านที่ประมาณ สามหมื่นหกพันสามร้อย ไปให้ได้ก่อนนะครับ มันมีแนวต้านเฉลี่ยประมาณนี้ สามหมื่นหกพันสองร้อย ถึง สามหมื่นหกพันสามร้อย นะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยราคามีการ rebound ขึ้นมาแต่ยังไม่สามารถที่จะ break high เอ่อตัวแนวต้านเดิมในระยะสั้นไปได้เลยนะครับ ก็เลยยังทำให้ไม่สามารถที่จะ confirm สัญญาณ divergence ได้ แล้วก็เริ่มย่อกลับลงไปเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มย่อกลับลงไปเนี่ยแปลว่า สัญญาณตรงนี้อาจจะยังไม่ถูก confirm นะครับ เพราะว่ายังไม่มีการ rebound ขึ้นไป break high เดิมขึ้นไปทำอ่า higher high นะครับ หรือสร้างจุดสูงสุดใหม่ได้นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะย่อลงมาทดสอบ low เดิมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นตอนนี้ผมมองว่าถ้าถ้าเคลียร์แนวต้านตรงนี้ไม่ได้ก็น่าจะกลับลงมาทดสอบแนวรับ ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมที่ cover อยู่ยังคงติดอยู่ในฝั่งของ bearish momentum นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดู วันนี้อีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าวันนี้เขายังปิดแท่งเป็นแท่งลบอยู่นะครับ ยังปิดลบอยู่ก็จะเป็นการเคลียร์ในส่วนของ volume ในฝั่งแรงซื้อที่เข้ามาในระยะสั้นเมื่อช่วงเมื่อเมื่อคืนนี้ทิ้งไป แล้วก็ ยังต้องรอลุ้นการปรับฐานก่อน เพราะว่าเพราะว่าการที่ rebound ขึ้นมาในระยะสั้นนั้นก็จะตีว่า fail ไป แล้วก็ต้องรอลุ้นสะสมแรงกันใหม่ โดยรวมก็น้ำหนักจะมีโอกาสไปทางปรับตัวลงไปต่อได้มากกว่าอยู่ ถ้าวันนี้ยังปิดลบอยู่นะครับ ส่วนถ้าเขาจะเริ่มดึง potential กลับมาในระยะสั้นอย่างน้อยวันนี้จะต้องมีการดึงกลับขึ้นไปปิดบวกต่อเนื่องให้ได้หลังจากที่เมื่อวานเริ่มมีการพักตัว มันจะได้สอดคล้องกันว่าเมื่อวานพักตัวเพื่อบ่งบอกว่า volume ในฝั่งแรงขายเริ่มแผ่วไป แล้วก็วันนี้ปิดบวกเพื่อที่จะ confirm ว่ามี volume ในฝั่งแรงซื้อดันกลับเข้ามามากขึ้นแล้ว พร้อมที่จะฟอร์มตัวหรือสะสมแรงเพื่อกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ปิดบวกได้ก็จะมีมุมมองที่ดีขึ้นในระยะสั้นย้ำว่าในระยะสั้นนะครับ ส่วนภาพใหญ่ยังไม่ต้องพูดถึงช่วงนี้นะ เอาแค่การปรับฐานให้ได้ก่อนเบรกแนวต้านสำคัญให้ได้ก่อนค่อยไปพูดถึงระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ แต่โดยรวมนะโดยรวมน้ำหนักโดยรวมดูจากการปิดแท่ง week เป็นลบ แล้วก็จากการเทขายลงมาตลอดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังบ่งบอกว่าระยะสั้นยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้มากกว่าอยู่นะ โดยรวมก็รอลุ้นสัญญาณการปรับฐานตรงบริเวณฐานแนวรับตรงนี้ให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับ เราค่อยว่ากันนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังความเสี่ยงไว้ก่อนแล้วกันเนาะอ่าอย่างที่บอกนะ bullish divergence นะครับเนี่ย เห็น time frame ไหนก็ดูประเมินเป็นเป็น time frame นั้นไปนะ อย่างเช่นเจอใน หนึ่ง ชั่วโมงเป็นระยะสั้น ก็บ่งบอกถึงแค่อ่า volume แรงขายที่แผ่วไปในระยะสั้น แล้วก็มันต้องมีการ break high เดิมด้วยถึงจะ confirm ถ้า break high เดิมไม่ได้ก็แปลว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเด้งไป test high เดิมแล้วลงต่อได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนคืนนี้นะครับ เวลาเดิม สอง ทุ่มนะครับ ใครที่จะมาคุยกันในไลฟ์สดมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งก็เข้ามาติดตามกันได้นะ ทั้งในเพจหรือทางใน YouTube เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.